ขั้นตอนการบันทึกอนุมัติรับวัสดุ ให้ผู้ใช้งานเข้าระบบโดยล็อกอินด้วยระบบ Single Sign-On หากต้องการสร้างเอกสารใบรับวัสดุ เข้าเมนูกลุ่มงานพัสดุ ระบบคลังวัสดุ การจัดการข้อมูล บันทึกอนุมัติรับวัสดุ จะพบข้อมูลใบรับวัสดุที่เคยบันทึก กดปุ่มเพิ่มเพื่อสร้างเอกสารใหม่ ระบุข้อมูลเอกสารที่ต้องการบันทึกอนุมัติรับวัสดุให้ครบถ้วน กรอกประเภทใบรับวัสดุ กรณีที่เลือกประเภทการรับวัสดุเป็นรับจากการจัดซื้อจัดจ้าง จำเป็นต้องระบุเลขที่เอกสารอ้างอิงที่ทำการตรวจรับแล้ว ระบบจะดึงข้อมูลเอกสาร รวมทั้งรายการวัสดุที่ต้องการนำเข้าคลังวัสดุให้อัตโนมัติ และไม่สามารถปรับแก้รายการวัสดุได้ กรณีที่เลือกประเภทการรับวัสดุเป็นรับคืนจากการเบิกผิด จำเป็นต้องระบุเลขที่เอกสารอ้างอิงที่ทำการอนุมัติเบิกจ่ายวัสดุออกจากคลังวัสดุแล้ว ระบบจะดึงข้อมูลเอกสาร รวมทั้งรายการวัสดุที่ต้องการนำเข้าคลังวัสดุให้อัตโนมัติ สามารถปรับแก้จำนวนรับได้แต่ไม่สามารถปรับจำนวนวัสดุเกินเอกสารใบเบิกได้ ระบบจะขึ้นแจ้งเตือนไม่สามารถรับวัสดุได้ เนื่องจากจำนวนวัสดุเกินเลขที่เอกสารอ้างอิงนี้ กรณีที่เลือกประเภทการรับวัสดุเป็นรับตรงเช่น รับจากการบริจาค กรอกข้อมูลการรับวัสดุให้ครบถ้วนก่อนเพิ่มรายการ กดปุ่มเพิ่มเพื่อระบุรายการวัสดุที่ต้องการรับเข้าคลังวัสดุ คลิกเลือกรายการวัสดุ และระบุข้อมูลอื่น ๆ ให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลระบุวันที่รับวัสดุ คณะสำนักสถาบันที่ทำการรับวัสดุ คลังวัสดุสำหรับการรับวัสดุ หน่วยงานคลังวัสดุ สามารถแนบเอกสารอื่นสำหรับการรับวัสดุได้ โดยกดแถบแนบเอกสาร หลังจากระบุข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดปุ่มบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูล กรณีผู้มีสิทธิ์อนุมัติจะสามารถกดปุ่มอนุมัติได้ โดยระบบจะปรับจำนวนวัสดุที่ระบุเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติ กดปุ่มพิมพ์ เพื่อพิมพ์เอกสาร